สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือว่า สิ่งที่คุณหวังจะสมหวังหรือไม่ เออ นะสำหรับคนที่อาจจะมีความใฝ่ฝัน มีความหวังนะ หรือมีสิ่งที่รอคอยอะไรบางอย่างอยู่ อยากรู้ว่า จะสมหวังหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันนะ หมอแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กองนะ มาดูกันว่าความฝัน ความฝัง <laughs> ความฝัน ความหวังของคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย มีโอกาสที่จะสมหวังดังใจไหมนะคะอ่ะขออนุญาตแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่ ก่อนที่จะ เลือกเนาะทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะอ่ะหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วนะก็หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไป สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ นึกถึงสิ่งที่เราหวังและตั้งใจ จะสมหวังหรือเปล่า หากใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ สิ่งที่คุณหวังจะสมหวังไหม หากคุณสับสนเนาะลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นนะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปนะคะใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่อีกครั้งหนึ่ง หากคุณยังสับสนลองทำสมาธิอีกรอบสองรอบนะ ถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนให้ฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะคะ แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ แบบนี้นะ โอเค ไปฟังทำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่ง มาดูกันว่าสิ่งที่คุณหวัง จะสมหวังหรือเปล่า หนึ่ง สอง และสามค่ะ อืม คนที่เลือกกองนี้อ่ะ ดูเหมือนคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้สิ่งที่คุณหวังหรือสิ่งที่คุณฝัน มันติดอยู่ บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรเวรกรรมหรืออะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้แบบขัดขวาง ขัดขวางความสำเร็จของคุณ ขัดขวาง ความสมหวังของคุณอยู่ หรือคุณอาจจะต้องชดใช้มันก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ คุณมีความโชคดีอยู่ในตัวนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานเนี่ย ต้องบอกว่าโอกาสที่คุณจะสำเร็จหรือสมหวังในสิ่งที่คุณหวังและคุณปรารถนาเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามี เพียงแต่ว่าคุณต้องจดจ่อในคุณงามความดีและมีความมุ่งมั่นมากพอ บางครั้งบางทีมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นบททดสอบที่มันเหนือการควบคุมของคุณเลยนะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่อาจจะมีกิเลสมีวอกแวกนะ ลืมเป้าหมายลืมโฟกัสของตัวเอง จนทำให้สิ่งที่คุณหวังหรือคุณฝันน่ะ มันไปไม่ถึงสักที แต่ถามว่ามีโอกาสที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณหวังไหม ต้องบอกว่ามีค่ะ คุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังและก็สิ่งที่คุณปรารถนานะ แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็แล้วแต่ ที่บางครั้งบางทีมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันเป็นเพียงบททดสอบ หรือมันอาจจะเป็นการเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องชดใช้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ หรือมี มีเรื่อง เขาเรียกว่า มีเรื่องมาทดสอบใจคุณ หากคุณมีความแน่วแน่ หนักแน่น และก็มั่นคงในเป้าหมายของคุณ คุณจะสมหวังแน่ๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวอกแวกอ่ะ มันจะยิ่งช้าออกไป แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโอกาสที่คุณจะสมหวังมีมากนะคะ เออ ขอให้คุณมุ่งมั่นแล้วกันนะคะ หากคุณมุ่งมั่นมากพอคุณตั้งใจมากพอคุณสมหวังแน่ๆอืมสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณปรารถนามีโอกาสสมหวังดังใจ เพราะไพ่ขึ้นพลังงานของความโชคดีมาแล้วไพ่ขึ้นพลังงานของความสำเร็จมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องบอกเลยเปิดทิศเปิดทางให้คุณอยู่แล้วขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดในเป้าหมายของคุณอย่าหลุดโฟกัสเด็ดขาด เป้าหมายของคุณคืออะไร สิ่งที่คุณหวังคืออะไรสิ่งที่คุณตั้งใจคืออะไรโฟกัสจุดนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนาอย่าไปให้คุณค่ากับมันนะ โฟกัสเฉพาะเป้าหมายโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณจะได้มันมา อย่ามีความสงสัยหรือเคลือบแคลงนะในตัวเองหรือว่าเคลือบแคลงในสิ่งที่คุณ คุณปรารถนาอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้หรอกอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะสมหวังมันมีอยู่ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีจักรวาลอาจจะส่งบททดสอบมาให้กับคุณโลกใบนี้อาจจะส่งบททดสอบมาให้กับคุณนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยังไม่ไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วเขาแค่มาทดสอบคุณ ทันทีที่คุณเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากพอที่จะโฟกัสความสำเร็จโฟกัสเป้าหมายโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วทำต่อไปลงมือทำต่อไปใช้ชีวิตอย่างมี คุณค่ามีพลังงานที่ดีต่อไปเมื่อไหร่ที่คุณหลุดออกจาก ปัญหา อุปสรรคเมื่อไหร่ที่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านบททดสอบของจักรวาลนี้ได้ต้องบอกเลยสิ่งที่คุณปรารถนา จะได้รับอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณหวังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะเจอบททดสอบบ้างนะซึ่งบางครั้งบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเหนือการควบคุมของคุณไปเลยหรือบางครั้งบางทีก็เป็นสิ่งที่อยู่ในการควบคุมของคุณแหละแต่คุณอาจจะไหลไปตามเอ่อเขาเรียกว่าแสงสีเสียงหรือกิลงกิเลสอะไรต่างๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณจะต้องตั้งมั่นคือคุณอย่าลืมโฟกัสอย่าลืมโฟกัสเป้าหมายของตัวเองอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองเป้าหมายของคุณคืออะไรสิ่งใดที่คุณปรารถนาโฟกัสสิ่งนั้นสิ่งใดที่คุณไม่ได้ปรารถนาอย่าไปโฟกัสมันอย่าไปให้คุณค่ากับมันอย่าไปจมอยู่กับมัน ทันทีที่คุณโฟกัสได้ถูกจุด โฟกัสแต่สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการโฟกัสแต่สิ่งดีๆขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคงคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนเนาะใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณหวัง จะสมหวังหรือไม่หนึ่ง สองและสามค่ะ ปรับตัวให้ได้โอกาสสมหวังมีอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอ้โห ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยโอกาสที่คุณจะสมหวังมีสิ่งที่คุณจะต้องทำคือปรับตัวให้ได้ และ จะสำเร็จสมหวังช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับว่าคุณลงมือช้าหรือเร็ว คุณเป็นคนที่มีพลังที่ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถมีพลังงานที่ดีหรือมีดวงชะตาที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาถามว่ามีโอกาสจะได้มาไหมคุณได้แน่นอนขอแค่คุณลงมือทำอย่างเต็มที่ขอแค่คุณไม่ชิวอ่ะ ขอแค่คุณรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะตามสถานการณ์โลกนะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้มาแน่นอนคือไพ่ขึ้นพลังงานโอกาสที่คุณจะสุขสมหวังดังใจ ในสิ่งที่คุณปรารถนามันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องไม่ชิวเนาะอันดับที่หนึ่งไม่ชิวนะทำให้เต็มที่นะคะ จะสำเร็จช้าเร็วขึ้นอยู่กับความช้าความเร็วของคุณด้วยนะคะประกอบกับอีกส่วนหนึ่งทำใจให้สบายค่ะ ทำใจให้สบายอย่าไปโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะได้ เพราะความรู้สึกขาดความรู้สึกอยาก มันคือความรู้สึกของความขาดแคลน มันไม่ใช่ของพลังงานขึ้นคลื่นพลังงานไม่ได้สูงคลื่นพลังงานต่ำมากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทำต่อไปโดยไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรนะทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะคะหรือว่าอยากปรารถนาสิ่งใดล่ะลงมือทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งนั้นที่คุณปรารถนา แล้วไม่ต้องมีข้อกังขาใดๆไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆว่าเมื่อไหร่จะได้ทำไมไม่ได้สักทีหรืออะไรต่างๆไม่ต้องทำต่อไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้ชิลให้ มันจะมีความขัดแย้งกันนิดหนึ่งไม่ชิลในที่นี้คือ ไม่ขี้เกียจอย่างนี้แล้วกันไม่ขี้เกียจนะคะแต่ในขณะเดียวกันต้องทำใจให้สบายนะคะเอออย่าไปจดจ่อกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแล้วก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าเมื่อไรจะได้มาเมื่อไหร่จะสมหวังเมื่อไหร่จะเป็นไปดังใจไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้เลยถึงเวลาที่ควรค่ามันจะมาเอง พลังงานของคุณต่ำมันก็เลยมายากนะคะการความอยากเนี่ยความอยากมันคือคลื่นพลังงานต่ำ มันทำให้คุณไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นให้ใช้ชีวิตเหมือนคนที่ได้รับแล้ว อย่าลืมตรงนี้นะเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้คุณมีโอกาสสุขสมหวังดังใจอยู่แล้วมีโอกาสว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามันจะได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณต้องทำใจให้สบาย นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุด โฟกัสที่เป้าหมายและลงมือทำในสิ่งที่คุณปรารถนาให้ดีหากคุณต้องการความรักที่ดีคุณต้องเริ่มต้นจากการที่คุณรู้สึกว่ารักตัวเองได้ดีก่อนนะคะอยากมี ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำให้เต็มที่ก่อน นะคะอืมอยากให้มีคนรักคุณเริ่มต้นจากการที่คุณรักตัวเองก่อน รักตัวเองในเวอร์ชันเนี้ย รักความสุขกายสบายใจของตัวเองในเวอร์ชันเนี้ยมันต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะโดยที่ไม่ต้องไปเครียดกับอะไรมากมายใช้ชีวิตให้ happy มีความสุขในขณะเดียวกันก็ไม่ขี้เกียจก็คือลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะมีพลังงานดีๆอย่างสม่ำเสมอและสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับมาอย่างแน่นอนเนาะ ใครแล้วนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะมาค่ะกองที่สามกันแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่คุณหวังจะสมหวังหรือไม่หนึ่ง สองและสามค่ะโอ้โห นี่สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับมาอย่างแน่นอนนะคะเออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะแต้มบุญสูงแต้มบุญดีแต้มบุญแรงพลังบุญของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นพลังงานชีวิตของคุณก็ค่อนข้างที่จะสว่างสดใสทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันใฝ่คุณจะได้รับมาดั่งใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งโอ้โห ธาตุไฟอ่ะนะพลังแรงมากบุญแรงมากพลังชีวิตดีมากนะว้ายเป็นเงินเป็นทองดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะเป็นคนที่มีแต้มบุญสูง พลังบุญแรงพลังบุญดีนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานชีวิตก็ดีด้วยดูมีอำนาจดูมีวาสนาดูมีบารมีดูมีพลังงานที่ดีมีออร่าราศีจับนะคะทำให้สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามีโอกาสว่าคุณจะได้รับมาอย่างแน่นอนอยู่ในมือคุณอยู่แล้วนึกออกปะมันเป็นของคุณอยู่แล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามันเป็นของคุณอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับมันมาอย่างแน่นอนนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะหวังที่คุณหวังอยู่ที่คุณคาดหวังอยู่ที่คุณใฝ่ฝันอยู่มันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะแล้วคุณจะได้รับมันมาด้วยหากคุณหวังในเรื่องของการงานหรือ ตำแหน่งหน้าที่ที่เติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นต้องบอกเลยมันเป็นของคุณอยู่แล้วค่ะคุณจะได้รับมาหากคุณหวังในเรื่องของธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตค้าขายร่ำรวยหรือมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ธุรกิจขยับขยายเติบโตต้องบอกเลยมันคือของคุณอยู่แล้วนะคะคุณจะได้รับมาหากคุณหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตหวังจะมีเงินเก็บจะมีเงินก้อนจะมีเงินถุงมีเงินถังมีเงินใช้ไม่ขาดมือต้องบอกเลยนะคะว่า เงินเหล่านั้นน่ะมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะคุณจะได้รับมาหากคุณหวังในเรื่องของการเรียนความสำเร็จต้องบอกเลยนะคะเกียรตินิยมเหรอความการเรียนจบสอบผ่านสอบได้สอบติดเหรอมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะที่หนึ่งมันเป็นของคุณอยู่แล้วคนที่จะสอบผ่านมันเป็นของคุณอยู่แล้วคุณจะได้รับมาหากคุณหวังในเรื่องของความรักที่ดีต้องบอกเลยความรักที่ดีมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะคุณจะได้รับมาหากคุณหวังความรักจากใครบางคนนะที่คุณรอคอยความรักอยู่ต้องบอกเลยว่าความรักดีๆมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะคุณจะได้รับมานะคะขอแค่คุณรักตัวเองให้มากพอทำชีวิตของตัวเองให้ดีพลังงานของคุณโดยรวมดีมากอยู่แล้วเพราะนั้นสร้างพลังงานดีๆของตัวเองต่อไปรักษา energy ดีๆของตัวเองต่อไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังคุณปรารถนาหรือคุณใฝ่ฝันว่าคุณอยากจะได้มาต้องบอกเลยว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้วและมันจะได้รับมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเออใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่สี่มาดูกันว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับมาไหมหนึ่ง สองและสามค่ะโอ้โห นี่สวรรค์จัดสรรมาให้คุณอยู่แล้วนะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนะ โอ้โห รอหน่อยอดทนหน่อย อดทนนิดเดียวสิ่งที่คุณหวังคุณปรารถนาคุณได้รับแน่ เออดูจากพลังงานตรงนี้คุณเป็นคนดวงดีมากนะ สังเกตไหมว่าคุณมักจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใด หรือปรารถนาในสิ่งใดขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าคุณเป็นคนที่มีดวงชะตาที่โชคดีและคุณจะได้รับมันมาอย่างแน่นอนนะคะเออบางครั้งบางทีมันแค่รอจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้นเองดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยโชคดีมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะคุณมีพลังงานของความโชคดีมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะคะสวรรค์สรรสร้างให้คุณมีความโชคดีมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะมี ทั้งสิ่งที่มองเห็นและไม่มองไม่เห็นนะคะคอยปกปักรักษาดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดที่คุณหวังสิ่งใดที่คุณปรารถนาสิ่งใดที่คุณอยากได้มาคุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะบางครั้งบางทีมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ให้อดทนอดใจรอหน่อยนะคะ ทำใจให้สบายไว้แต้มบุญคุณก็สูงแต้มบุญคุณก็ดีนะเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเกิดมาโชคดีคุณเกิดมาเพื่อที่จะมีสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่แล้วนะคะแค่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับความโชคดีเตรียมตัวที่ จะพร้อมรับสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ได้เลยนะคะดวงชะตาของคุณมันดีมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณคาดหวังสิ่งใดอยากได้สิ่งใดนะ ปรารถนาที่จะมีสิ่งใดคุณจะมีสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเพราะคุณเป็นคนที่โชคดีมาตั้งแต่กำเนิดนะเป็นคนที่มี มีพลังงานดีๆคอยโอบอุ้มคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือดูแลนะคะแล้วก็เปิดทิศเปิดทางให้อยู่เสมอและตลอดเวลาขอให้คุณไม่ขาดคุณงามความดีแล้วกันค่ะพูดดีคิดดีทำดีทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะทำสิ่งที่คุณ หากคาดหวังสิ่งใดก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้นะคะทำอย่างเต็มที่และ อดทนรอคอยเวลาที่เหมาะสมที่มันจะได้รับแค่นั้นเองนะคะเพราะดวงชะตาของคุณคุณเกิดมาเพื่อที่จะมีสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้วนะคะบางครั้งบางทีมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ต้องบอกเลยคุณเป็นคนที่ดวงชะตาดีมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วใครคิดไม่ดีใครคิดร้ายเดี๋ยวพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปเองปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะ เพราะคุณมีคือเป็นคนที่ดวงชะตามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะมีคนคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปอยู่ตลอดเวลาทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณนะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่หวังและปรารถนาอยู่แล้วนะคะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแค่มาเป็นบททดสอบถ้าคุณใจไม่กรอบไปก่อนนะหรือว่าไม่แห้งเหี่ยวไปก่อนนะเดี๋ยวคุณก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะช้าเร็วขึ้นอยู่กับพลังใจของคุณมากแค่ไหนถ้าพลังใจของคุณน่ะเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงนะยิ้มได้แม้ในวันที่ภัยมาต้องบอกเลยว่าคุณผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณห่อเหี่ยวไหลไปตามความรู้สึกลบๆพลังงานลบๆหรือปัญหาอุปสรรคที่เจอนะ คุณก็จะผ่านไปได้แต่ว่ามันจะนานหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเชื่อมั่นในความโชคดีของตัวคุณเองแล้วคุณจะได้รับสิ่งนี้สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาและสิ่งที่คุณอยากจะได้มาอย่างแน่นอนนะคะเออนะใครรับนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะ ถือเป็นกำลังใจเนาะเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย